การปราบปรามการฟอกเงินและการต้อนรับกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สแกมเมอร์ เป็นเรื่องที่สำคัญและได้รับความสนใจมากในปัจจุบันการเผชิญกับปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มีความสำคัญมากต่อการปกครองและความเป็นรัฐของประเทศไทย นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นประธานการประชุมที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญในการตรวจสอบและปราบปรามการฟอกเงินนายอนุทินได้เผยว่าการดำเนินงานของปปง.เป็นที่สนใจของประชาชนและชาวต่างชาติอย่างมากจนเกิดความกดดันให้ต้องปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ฉะนั้น ผมในฐานะกำกับดูแลปปง.ก็ยอมรับว่ามีความกดดันจากพี่น้องประชาชนและประชาคมนานาชาติสูงมากในเรื่องการจัดการปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะสแกมเมอร์ ถ้าดำเนินการไม่เด็ดขาดหรือไม่เต็มที่เราจะถูกตราหน้าว่าไม่มีผลงานและสิ่งที่จะตามมาคือถูก sanction ถูกกีดกันกดดันจากนานาชาติ นายอนุทินกล่าวนายอนุทินได้เผยว่าการปราบปรามสแกมเมอร์เป็นเรื่องที่สำคัญและต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพราะสแกมเมอร์เป็นอาชญากรรมที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในธุรกิจต่างๆซึ่งมีผลกระทบต่อการเงินของประเทศการปราบปรามต้องเต็มที่เพื่อป้องกันเงินดำและเงินเทาอยู่ในระบบการเงิน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องในประเทศ เมื่อเราไม่สร้างความมั่นใจในเรื่องปราบปรามผู้กระทำผิด ใช้ไทยเป็นฐานฟอกเงินจะมีผลให้นานาชาติที่มีต่อไทยไม่เป็นผลดีเลยและสร้างความเสียหายให้ประเทศเป็นอย่างมากนายอนุทินกล่าวนายอนุทินได้แสดงความเห็นว่าการปราบปรามสแกมเมอร์เป็นหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆเช่นปปง.สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ซึ่งต้องร่วมมือกันเพื่อดำเนินการอย่างเต็มที่ นายอนุทินได้เผยว่าการดำเนินการเพื่อปราบปรามสแกมเมอร์กำลังดำเนินอยู่แล้วและมีวงเงินที่อายัดไว้มากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เรื่องนี้เรารีบดำเนินการอยู่แล้ววงเงินที่อายัดไว้ก็ สองหมื่น กว่าล้านแล้วทยอยฟ้องคือเรื่องพวกนี้มันไปพูดไม่ได้นะคนก็เลยนึกว่าไม่ได้ทำอะไร แต่ของพวกนี้ต้องใช้การข่าวสืบเจาะเมื่อมีหลักฐานครบก็ดำเนินการทันทีนายอนุทินกล่าวนายอนุทินได้เผยว่าการปราบปรามสแกมเมอร์ต้องมีวิธีการและเครื่องมือที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถตรวจสอบและดำเนินการได้อย่างเต็มที่แต่ก็ต้องมีการปรับปรุงเพื่อให้เหมาะสมกับการต้อนรับกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ สิ่งที่รัฐบาลจะทำให้หน่วยงานเหล่านี้ก็คือเราต้องมีวิธีการมีเครื่องไม้เครื่องมือมีเทคโนโลยี เราต้องอยู่หน้าพวกผู้กระทำผิดผู้กระทำผิดก็ไม่เบา เขาก็มีวิธีการของเขาเหมือนกัน แต่เราเป็นรัฐต้องเหนือกว่าเราควบคุมทุกอย่าง นายอนุทินกล่าวนายอนุทินได้เผยว่าการปราบปรามสแกมเมอร์เป็นเรื่องที่สำคัญและต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันการฟอกเงินและปกป้องความเป็นรัฐของประเทศไทยการดำเนินการต้องเต็มที่และมีวิธีการที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถตรวจสอบและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อย่างเต็มที่ แต่เมื่อพูดถึงการปราบปรามสแกมเมอร์มีคนเชื่อว่าการดำเนินการต้องมีความเข้มงวดและรวดเร็วจนเกิดความคิดแตกต่างในวิธีการดำเนินการนายอนุทินได้เผยว่าการปราบปรามต้องมีการรวมเสียงและร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆเพื่อให้สามารถดำเนินการอย่างเต็มที่และมีผลมากที่สุด คุณคิดยังไงกับการปราบปรามสแกมเมอร์คุณเห็นว่าการดำเนินการต้องเป็นอย่างไรเพื่อให้มีผลมากที่สุดช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมนะครับคะ